แป้งจี่ลุงชัยสูตรโบราณนะครับ
ค่อย
สวัสดีครับ ท่องเที่ยวสะดุดจอครับ วันนี้เราอยู่ที่ ตลาดนัดวันศุกร์นะครับ
วันศุกร์บ้านกำแพงครับ
กับท่องเที่ยวสะดุดจอนะครับ วันนี้เราจะมาดู แป้งจี่โบราณนะครับ นี่แป้งจี่โบราณนะครับ
ครับ
ที่ทำเป็นแผ่นสำเร็จมาแล้ว แล้วก็มาจี่นะครับ เป็นแป้งจี่โบราณนะครับ อันนี้ก็จะสุกแล้วนะครับ สุกแล้ว สุกแล้วขายขายแผ่นเท่าไหร่ครับ
ห้าบาทจ้า
ขายแผ่นละห้าบาทนะครับ ยังขายดีเหมือนเดิมเนาะ
ขายดีเหมือนเดิมนี่จะหมดแล้วเนี่ยเหลือแค่นี้เอง
ยัง อ๋อยังแล้วแล้วส่งออนไลน์เหมือนเดิมเนาะ
ส่งออนไลน์ส่ง
ส่งเหมือนเดิม
Shopee ส่งทั่วไทย
แป้งจี่โบราณนะครับของของคุณตาอะไรนะครับ
ลุงชัยสูตรโบราณ
ของลุงชัย
ของลุงชัยนะครับ
สูตรโบราณ
เป็นแป้งจี่สูตรโบราณนะครับที่ส่งขายทั่วประเทศนะครับแล้วก็ขายใน Shopee ด้วยนะครับ ขายใน Shopee นะครับ แป้งจี่ลุงชัยสูตรโบราณนะครับ นี่ไม่ธรรมดานะครับ ลงขายใน Shopee ด้วยนะครับ แล้วก็ขายออนไลน์ทั่วประเทศด้วยครับ
ทั่วประเทศทั่วไทย
ขายทั่วไทยครับ แป้งจี่โบราณครับ แผ่นละห้าบาทครับ แป้งจี่ลุงชัยสูตรโบราณนะครับ สามารถติดต่อ ซื้อออนไลน์ได้เบอร์โทรศัพท์จำได้ไหมลุง
จำไม่ได้วะ
จำไม่ได้มั้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เบอร์ตัวอยู่ใน
โน่นน่ะ
อ๋อมีเบอร์โทรอยู่นะครับ
มีมี อยู่ที่ป้าย
แป้งจี่สูตรโบราณนะครับ แป้งจี่ลุงชัยสูตรโบราณ แผ่นละห้าบาทนะครับ ปลีกส่ง ส่งทั่วประเทศนะครับขายใน Shopee ด้วยนะครับ ขายที่ตลาดนัดวันอังคารนะครับ ตลาดนัดวันพุธ ตลาดนัดวันศุกร์นะครับ ขายทุกตลาดนัดเลยครับ
ศุกร์เสาร์ เสาร์วันเป้าอาทิตย์คอนเสิร์ต
แล้วพบกันใหม่นะครับ ท่องเที่ยวสะดุดจอครับ สวัสดีครับ